นำมานะครับ ทรัพย์สินของมีค่าขอให้ทุกท่านปฏิบัติดังนี้ ทางทางเดียวกับน้ำที่มันไหล สำหรับไม่มี เข้าหาฝั่งไม่ไหลถึงเข้าหาฝั่งโทรเรียกครับ อย่าอยู่
นะครับก็ไปซ้อมแล้วก็ไปเสริมในเรื่องของ อารูปแบบของตัวเองคำพูดของตัวเอง มันจะได้ไม่ต้องเหมือนอ่านหนังสือไง พออยู่ข้างบนเนี่ยเราเรียกลูกค้า แต่พอไปอยู่ในเรือเราเรียกเราเรียกพี่ แต่อย่าไปเรียกลุง พอเรียกลุงปุ๊บทิปหาย
อ่า โอเค แล้วอีกอันหนึ่ง ตอบอะไรมา
อ่า ครับผมลืมไปผม
นะครับ เดี๋ยวเราจะซักซ้อมวิธีการรับมอบ
เนี่ยขอชมเชยเลยว่า ถ้าเราเหมือนเราเริ่มต้นนะคะในการที่จะจัดอบรมที่ปักหมุดไปเลยนะคะ เพื่อพัฒนา แรกที่เจอเรา เราจะต้องเป็นหน่วยที่
รุ่นต่อนี่คะเพราะฉะนั้นเราจะเนี่ยเพราะเราเป็นด่านแรกเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเลยว่า
ของคนนครนายกซึ่งเราไม่ได้ใช้คนภายนอกพื้นที่เลย แม้แต่ งั้นแสดงว่าถ้าเปิดคอร์ส advance นี่
รับครับรับครับ
ฮะ
รับครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
จริงนะ
จริงครับ
ไม่ดีใจเหรอลูกไม่อยาก advance เหรอคะ
ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
ผู้ใหญ่ใจดีนิ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาเฮกลูกหนึ่งลูก
หนึ่งสองสาม ดีงามมาก
เนี่ย เออแต่พี่หนุ่มเตือนไว้นิดนึงนะ ไอ้ที่เอาแพยางซ้อนๆกันซ้อนกันที่ประมาณสี่ห้าลำ
พลวัฒน์พันสิงหา
อ้าวไปตัดจับนี้
เด็กชาย
เปลี่ยน
เด็กชายนักใจคนึง
ไม่ติดแล้วมันบังขนาดนั้นอ่ะ ขี่กับพี่วีได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนจัดเรื่องของ
เป็นแนวทางที่ดีแล้วนะครับ ก็ขอ
พัฒนาสุขเอ บุคลากร
แม่มาข้างบันไดเหมือนเดิมแล้ว เชิญเลยค่ะแม่แม่มาแล้ว
บ้านอยู่นี่ ใช่ไหม บ้านอยู่นี่ใช่ไหม
สแตม
พี่ปาบอกว่าไม่ต้องใช้เท้าไม่ต้อง เอามืออย่างเดียว เออ เห็นไหมล่ะ มันไปเร็วเห็นไหมล่ะ